คือในเรื่องของการ ปฏิรูปกฎหมาย นะครับ ซึ่งขณะนี้ สภานิติบัญญัติแห่งชาติและก็คณะกรรมาธิการต่างๆก็กำลังดำเนินการนะครับปฏิรูป โดยเฉพาะ กฎหมายรัฐธรรมนูญ เป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศ นะครับ กฎหมายอื่นจะไปขัดกับรัฐธรรมนูญไม่ได้เพราะเป็นกฎหมายแม่นะครับเพราะฉะนั้นก่อนที่จะปฏิรูป หลายๆเรื่อง รัฐธรรมนูญต้องเขียนไว้นะครับให้ครอบคลุมครบทุกด้าน นะครับว่าในแต่ละด้านแต่ละส่วนนั้น จะต้อง มีเนื้อหาสาระอย่างไรนะครับ ในด้านสังคม ในด้านเศรษฐกิจ ประเพณีวัฒนธรรมหรือในเรื่องของทางการเมืองก็ดี สิทธิเสรีภาพของพี่น้องประชาชนก็ดี จะต้องกำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญให้ชัดเจนนะครับ เมื่อ โรดแมประยะที่2เสร็จสิ้นแล้วนะครับ มีรัฐธรรมนูญประกาศใช้แล้ว กฎหมายลูกก็จะต้องตามมานะครับ เช่นกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้ง สมาชิกวุฒิสภาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร นะครับหรือแม้แต่การ เลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่น นะครับ ก็จะต้องมีการเลือกตั้งทุกระดับรวมทั้งเรื่องอื่นๆด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อโรดแมประยะที่2ผ่านไปแล้วเสร็จสิ้นแล้วถึงจะเข้าสู่โรดแมประยะที่3ก็คือจัดให้มีการเลือกตั้งทั่วไป นะครับซึ่งพี่น้องคนไทยก็จะไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงในการเลือกตั้งนะครับเพื่อ เลือกผู้นำประเทศขึ้นมาบริหารประเทศตามครรลองในระบอบประชาธิปไตย นะครับ ซึ่งทั้ง3ระยะนี้นะครับรัฐบาลกำลังเร่งดำเนินการอยู่นะครับแล้วก็สัญญากับพี่น้องว่าการดำเนินการตามรถแบบนั้นจะต้อง เพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชนนะครับโครงการคนไทยหัวใจเดียวกันโครงการนี้ก็เป็นกิจกรรมหนึ่งในการที่จะ รับทราบความคิดเห็นความต้องการของพี่น้องประชาชนในทุกพื้นที่ นะครับซึ่งชุดปฏิบัติการได้ออกมา โดยเฉพาะอำเภอหนองสองห้องของเรานั้นก็ มาทุกตำบลนะครับทุกตำบลแล้วก็ทุกท่านที่มานั่งอยู่ในที่นี้นั้นก็ ล้วนแต่เป็นผู้นำ นะครับผู้นำ แล้วก็มีบทบาทสำคัญนะครับ เพราะฉะนั้น ที่ท่านได้รับเชิญมาเหล่านี้นั้นก็ถือว่าเป็นเกียรติของท่านอย่างยิ่งเลยนะครับที่จะได้มา แสดงความคิดเห็นนะครับเพราะว่า สิ่งต่างๆที่ท่านได้แสดงออกในวันนี้ ก็เป็นประโยชน์นะครับในการที่ ทางรัฐบาลหรือทาง ฝ่ายที่เกี่ยวข้องในระดับสูงจะต้องนำไปเป็นข้อมูลนะครับในการที่จะ กำหนดหรือ ออกมาเป็นกฎหมายนะครับในการที่จะ เดินหน้าประเทศไทยต่อไป นะครับ ประเทศไทยเรานั้น มีความพิเศษ อยู่อย่างหนึ่ง นะครับที่ไม่เหมือนประเทศใดในโลกนี้ นะครับ หนึ่งนะครับ ประเทศไทยตั้งอยู่ในภูมิประเทศที่เรียกว่าสุวรรณภูมิ นะครับภัยพิบัติต่างๆก็ ถึงแม้ว่าจะมีก็ไม่มาก นะครับเท่ากับประเทศต่างๆนะครับท่านก็จะได้ฟังข่าวดูข่าวนะครับว่า ประเทศรอบข้างเราเนี่ยนะครับ มี อุบัติเหตุเพศภัยมีสาธารณภัยมีความเปลี่ยนแปลงทางการเมืองเยอะแยะมากมายเลย นะครับท่านมองรอบตัวของท่านไม่ว่าจะเป็น พม่าอินเดียนะบังคลาเทศนะ ลาวเวียดนามนะครับโดยเฉพาะ สิ้นปี 58 นี้ก็จะเข้าสู่ประชาคมอาเซียนแล้ว นะครับซึ่งประเทศไทย ก็ยัง ไม่เรียบร้อยนะครับยังปฏิรูปกฎหมายต่างๆไม่เรียบร้อย และอีกประการหนึ่งก็คือ ประเทศไทยเรานั้น ได้ชื่อว่าเป็นประเทศที่ มีการปกครองในระบอบประชาธิปไตยที่แตกต่างจาก ประเทศใดๆในโลกนี้ ก็คือการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข นะครับเพราะฉะนั้นประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขนั้น นะครับเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทย นะครับที่คนไทยจะต้อง รักกันสามัคคีกัน กอดคอกันเดินหน้าประเทศไทยให้ไปสู่เป้าหมาย เมื่อก่อนเราบอกว่า ประเทศไทยเป็นหนึ่งในอาเซียน นะครับ คุยได้เลยนะครับเมื่อก่อนนี้แต่เดี๋ยวนี้ ชักจะไม่แน่ใจแล้ว เพราะว่า คนไทยของเราเองด้วยกันเนี่ยนะครับ ไม่รักตัวเอง นะครับ ไปวิ่งตามเทคโนโลยีต่างชาติบ้างไปเลียนแบบต่างชาติบ้างนะครับ ซึ่งบางอันเนี่ยก็ไม่เข้ากับ คุณลักษณะและนิสัยของคนไทย เพราะฉะนั้นคนไทยเนี่ยนะครับ ถือว่าเป็นเมืองสยามเมืองยิ้มเนี่ยนะครับที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว นะครับแล้วประเทศเราก็ มีความอุดมสมบูรณ์ โดยส่วนรวมแล้วเนี่ยความมั่นคงทางการเมืองก็ถือว่า มีความสำคัญมีความมั่นคงพอสมควรนะครับถึงแม้ว่าบางครั้ง ประเทศไทยเรา นะครับจะมีการผลัดเปลี่ยนนะครับด้วยวิธีการทางการที่จะอาจจะไม่ใช่เป็นการเลือกตั้งมา แต่ทุกครั้งที่มีการปฏิวัติ นะครับ ไม่ใช่ปฏิวัติเพราะเพื่อแย่งชิงอำนาจหรือความแตกแยก หรือต้องการ ครองอำนาจเพียงผู้เดียว แต่เป็นการปฏิวัติเพื่อผลประโยชน์ของคนไทย ท่านสังเกตเลยทุกครั้งตั้งแต่ปฏิวัติประวัติศาสตร์ของประเทศไทยมา เป็นการปฏิวัติเพื่อความสุขของคนไทย ไม่ใช่ปฏิวัติเพื่อครองอำนาจของตัวเองคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นผมจึงมั่นใจว่าการดำเนินงานของคณะคสช.และก็ คณะกรรมการปฏิรูปแห่งชาติต่างๆนะครับ ที่จะ อยู่ในรถซึ่งตอนนี้ก็อยู่ในรถแบบระยะที่2ก็คือการปฏิรูปกฎหมาย ผมเชื่อมั่นนะครับด้วยความจริงใจเลยว่า ทุกคนมองเห็นประโยชน์ของประเทศชาติเป็นหลัก ต้องการให้คนไทยมีความสุข ต้องการให้คนไทยมีความสามัคคี ต้องการให้คนไทยมี ความเจริญ ทั้งด้านสังคมเศรษฐกิจ แล้วก็มีความมั่นคงทางการเมืองต่อไป นะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ อยากจะเห็นแล้วก็อยากจะให้คนไทยทุกคนได้ร่วมใจกันนะครับ ให้กำลังใจ รัฐบาลแล้วก็ ให้กำลังใจกับคณะปฏิรูปกฎหมายต่างๆไม่ว่าจะเป็นคณะใดก็แล้วแต่ที่กำลัง ดำเนินการปฏิรูปกำลังแก้ไขกฎหมายอยู่ตอนนี้นะครับก็ขอให้เข้าสู่รถแมประยะที่3โดยเร็ว เพื่อคนไทยจะได้มี สิทธิเสียงเลือกตั้งแล้วก็เลือกผู้นำที่มาจากการเลือกตั้งอย่างแท้จริงปราศจากการ ซื้อเสียงขายเสียงปราศจากการทุจริตคดโกง นะครับให้ เข้ามาสู่ทางการเมืองด้วยความบริสุทธิ์โปร่งใส นะครับแล้วก็ให้โอกาสเสมอภาคกับคนไทยทุกคนที่จะเข้ามากำหนดอนาคตของประเทศ วันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีที่ทางชุดปฏิบัติการได้ นำโครงการเข้ามาสู่ตำบลโนนธาตุนะครับก็ถือว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะครับสุดท้ายนี้ ผมก็ขอกราบอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับจงได้โปรดดลบันดาลให้ทุกท่านนะครับที่มาเข้ารับการอบรมนะครับได้มีความสุข นะครับ อายุมั่นขวัญยืนสุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะครับ แล้วก็บัดนี้ก็ได้เวลาอันสมควรแล้วนะครับก็ ขอเปิด โครงการนะครับ เดินหน้าประเทศไทยนะครับตามแผนงานโครงการคนไทยหัวใจเดียวกันของชุดปฏิบัติการสทบ 23 ณ วันนี้ครับขอบคุณมากครับ
ครับต้องขอขอบคุณท่านปลัดอาวุโสอำเภอหนองสองห้องนะครับท่านสัมภาษณ์ศรีหงส์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจท่านขอเสียงปรบมือท่านอีกครั้งหนึ่งครับ ท่านก็ให้แนวคิดดีๆหลายเรื่องด้วยกันนะครับเกี่ยวกับประเทศไทยของพวกเรานะครับ ลำดับต่อไปผมได้ขอแนะนำท่านผู้มีเกียรตินะครับที่มาร่วมเป็นเกียรติในวันนี้นะครับกับกิจกรรม